อยากดู โอ้ย ขนมนั่น ที่ฟองใหญ่
อื้อหือวงเต็มเลย
เอามา นี่ครับตอนนี้เรา อยู่ที่สันป่าเกี๊ยะโอ้โห
ฟองเต็มเลย
ครับเราเล่นฟองครับอยู่ที่สันป่าเกี๊ยะโอ้ยเข้าหน้าแล้วเอามา ดูครับดูวิวดอยหลวงเชียงดาว
เอาดิ
โอ้โหโอ้โหสุดยอดสุดยอดปิวเต็ม
เต็มหน้า
โอ้โห
ไม่ต้องกินขนมได้ไหม ไม่ต้องกินนมแล้ว
พี่ก็เจ็บแล้วพี่
ไปหัว
พี่ไม่ต้องเล่นได้นะ
เต็มเว้ยเฮ้ย
ป่าจะกินเหรออากาศเย็น
เรียกเต็มนี้เรียกเต็มนี้